ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์กันบ้างค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้หลายประเทศทั่วโลกจะมีโอกาสได้รับชมปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะ ก็คือปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันโดยที่มีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางค่ะ วันดังกล่าวเขาเรียกกันว่าคริสมายัน ก็คือเป็นวันที่ช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี แต่ปรากฏว่ามีข่าวปลอมออกมาค่ะตอนแรกรายงานระบุนะคะว่ามีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่าวันดังกล่าวเนี่ยเป็นวันสิ้นโลก แต่ภายหลังได้รับการตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็น Twitter ปลอมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาฉายภาพให้เห็นนะคะว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวมีความสำคัญอย่างไร และส่งผลอย่างไรกับดาราศาสตร์ และสิ่งที่เราจะสามารถมองเห็นได้ค่ะ อย่างที่เรียนไปนะคะ เราจะได้เห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็โลก โคจรมาอยู่ในเส้นเดียวกัน ปรากฏการณ์ในครั้งนี้ค่ะ เป็นสุริยุปราคาวงแหวน ซึ่งแนวของวงแหวนจะพาดผ่านในส่วนของแอฟริกากลาง คองโก เอธิโอเปีย ตอนใต้ของปากีสถาน ตอนเหนือของอินเดีย และในส่วนของจีนค่ะ ส่วนประเทศไทยเราจะเห็นสุริยุปราคาบางส่วน ซึ่งในวันนั้นดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์เพียงแค่บางส่วนทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่ง สามารถสังเกตได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย และหลังจากนั้นค่ะดวงอาทิตย์จะปรากฏว่าแหว่งมากที่สุดในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลก โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน มีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางค่ะเมื่อสังเกตจากโลกจะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ สุริยุปราคาบางส่วนเกิดจากโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่ได้เรียงอยู่ในแนวเดียวกัน ดวงจันทร์จึงบดบังดวงอาทิตย์เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ทำให้พีเพียงเงามัวมัวของดวงจันทร์ทอดผ่านพื้นผิวโลก ผู้สังเกตบนโลกภายในบริเวณที่เงามัวของดวงจันทร์พาดผ่าน จะเห็นดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บดบังเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น สำหรับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ในประเทศไทยค่ะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที จะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานถึง สิบสองชั่วโมงห้าสิบหกนาที โดยจะสังเกตได้ทุกภูมิภาคของไทย แต่จะมองเห็นดวงอาทิตย์ว้าแหว่งมากน้อยแตกต่างกัน อย่างภาคเหนือดวงอาทิตย์จะถูกบดบังมากที่สุดในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ประมาณร้อยละหกสิบสามค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังประมาณร้อยละสี่สิบ ภาคใต้ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังน้อยที่สุดในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประมาณร้อยละสิบหกค่ะ นอกจากนี้เนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่แค่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนแล้วนะคะ เขายังเรียกว่าวันคริสมายัน ก็คือวันที่เวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีค่ะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด แล้วตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด โดยมีนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าเปาโล ตากาโลกวินค่ะ เขาโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ว่าเขาได้ใช้สูตรใหม่คำนวณปฏิทินของชนเผ่ามายาระบุว่าที่จริงแล้วตามปฏิทินแบบจูเลียนของชนเผ่ามายา เรากำลังอยู่ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งจำนวนวันที่หายไปในช่วงหนึ่งปี เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในปฏิทินในแบบเกรโกเรียนก็คือ สิบเอ็ด วัน เป็นเวลา สองร้อยหกสิบแปด ปี จากปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบ คูณ สิบเอ็ด วัน รวมทั้งสิ้นเท่ากับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด วัน หาร สามร้อยหกสิบห้า วันก็คือต่อปี เท่ากับ แปด ปี เมื่อนำตัวเลข แปด ปีบวกกับคำทำนายเก่าเมื่อปี สองพันสิบสอง เท่ากับปี สองพันยี่สิบ พอดี สูตรนี้ทำให้เขาค้นพบว่าโลกจะแตกหรือวันสิ้นโลกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าบัญชี Twitter ดังกล่าว อาจจะเป็น Twitter ปลอมที่สร้างขึ้นมา เพื่อหวังจะสร้างกระแสในช่วงที่จะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ ส่วนภาพบรรยากาศทั่วประเทศเห็นมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรานำภาพบรรยากาศทั้งหมดนี้มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook ที เอ็น เอ็น Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ